สวัสดีครับ ผม CEO ตู่จาก CS Solution Print นะครับ หากคุณมีปัญหาเรื่องเครื่องปริ้นนะครับ เรามีคำตอบครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึง 8 เหตุผลสำคัญนะครับ ที่คนส่วนใหญ่นะครับ เริ่มหันมาใช้บริการเช่าเครื่องปริ้นกันมากขึ้นนะครับ โดยที่ภาวะตลาดนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ เครื่องปริ้นมีการ ปรับราคาขึ้นสูงขึ้นมากนะครับ ในราคาเครื่องใหม่นะครับ แล้วก็ในบางยี่ห้อนะครับ เครื่องค่อนข้างขาดตลาดนะครับทำให้มี ข้อจำกัดนะครับในการสั่งซื้อเครื่องใหม่นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาพูดถึง 8 เหตุผลที่สำคัญด้วยนะครับ ว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงหันมาเช่าเครื่องปริ้นกันนะครับ เรามาดูกันเลยครับว่าเหตุผลมีอะไรบ้างครับ เพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพมากขึ้นนะครับ ผมจะยกตัวอย่างปรินเตอร์รุ่นหนึ่งนะครับ เป็นปรินเตอร์ Epson lq2190 นะครับปรินเตอร์ Epson lq2190 เนี่ยราคาเครื่องใหม่ในท้องตลาดตอนนี้นะครับ ก็อยู่ราวๆประมาณ 40,000 ถึง 45,000 บาทนะครับ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆได้ซื้อจากที่ไหนนะครับ ซึ่งตอนนี้เครื่องก็ขาดตลาดด้วยนะครับ ส่วนราคาเช่านะครับก็วิ่งอยู่ประมาณ 12,000 บาทถึง 15,000 บาทนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆคิดตาม step อย่างนี้นะครับ เพื่อนๆซื้อราคาเครื่องใหม่ผมสมมุตินะครับอยู่ที่ราคา 45,000 บาทนะครับ ราคาเช่าอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับ เท่ากับเพื่อนๆเช่าเครื่อง 3 ปีถึงครบราคาเครื่อง 1 เครื่องนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆซื้อเครื่องมาครบ 3 ปีเนี่ย ถามว่าต่อจากนั้นเพื่อนๆก็จะต้อง maintenance เครื่องต่อนะครับ แต่ว่ามันมีนัยยะอีกนัยยะหนึ่งนะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเครื่องนั้นใช้งานหนักนะครับ ก็จะต้อง maintenance เร็วขึ้นนะครับ คราวนี้ผมมีข้อคิดอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือเหตุผลข้อแรกนะครับ ที่เห็นชัดเจนเลยนะครับ คือ เครื่องนะครับ เพื่อนๆจะต้องลงทุนเงินก้อนก่อนคือ 45,000 บาท แต่ถ้าเพื่อนๆใช้วิธีการเช่านะครับ เงินลงทุนก็จะลดลงนะครับจาก 45,000 เหลือ 15,000 บาท เท่ากับเพื่อนๆประหยัดค่าใช้จ่ายไปครั้งแรกเลยครับอยู่ประมาณ 62% ครับ เหตุผลข้อที่2นะครับปรินเตอร์ส่วนใหญ่นะครับจะรับประกัน 1 ปีนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้งานปรินเตอร์เนี่ย หนักมากนะครับ เพราะการ maintenance ก็จะต้องเร็วขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่นะครับปรินเตอร์เครื่องใหม่ๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้งานหนักเนี่ยเข้าปีที่2เนี่ยก็ต้องเริ่มซ่อมบำรุงแล้วครับ คราวนี้ถ้าเกิดเริ่มซ่อมบำรุงเนี่ยค่าใช้จ่ายก็จะตามมานะครับ กับกรณีที่เพื่อนๆเช่าเครื่องปริ้นเนี่ยไม่ว่าจะเช่าปีที่ 2 หรือปีที่ 3 นะครับ ตลอดอายุการเช่าเนี่ยทางผู้ให้เช่าก็จะต้องดูแลเครื่องปริ้นให้เพื่อนตลอดนะครับ ถ้าเกิดเครื่องมีปัญหาก็จะต้องมีการสลับเปลี่ยนเครื่องให้ใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือในส่วนของการ maintenance เครื่องหากเครื่องของเพื่อนๆเนี่ยใช้งานหนักนะครับในปีที่ 2 ครับ เหตุผลข้อที่3นะครับในการตัดค่าใช้จ่ายนะครับในส่วนของเครื่องใช้สำนักงานนะครับ เพื่อนๆนะครับ ทราบหรือเปล่าครับว่าหากเพื่อนๆซื้อเครื่องปริ้นมาเครื่องหนึ่งเนี่ย เวลาคิดค่าใช้จ่ายเนี่ยเขาจะไม่หักเต็ม 100% จากที่เราซื้อนะครับ อย่างเช่นเพื่อนๆซื้อเครื่องปรินเตอร์มา 45,000 บาท ในทางบัญชีแล้วเนี่ยเราจะไม่ตัดค่าใช้จ่าย 45,000 บาทเลยนะครับ จะเป็นการตัดค่าใช้จ่ายในส่วนของเขาเรียกว่าค่าเสื่อมเครื่องใช้สำนักงานนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับตัดค่าเสื่อมเนี่ยเราใช้วิธีการคิดอยู่ 5 ปีนะครับ เพราะฉะนั้น ค่าใช้จ่าย 45,000 บาทเนี่ยไม่ได้ตัดเลยนะครับ เวลา เพื่อนๆทำการสั่งซื้อเครื่องปริ้นสำนักงานมาเนี่ยก็จะต้องใช้ในการตัดค่าเสื่อมราคานะครับเป็นระยะเวลา 5 ปี ต่างกับเวลาเพื่อนๆเช่าเครื่องปริ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเช่าเครื่องปริ้น 15,000 บาทเนี่ยอย่างน้อยค่าเช่าทั้งหมดเนี่ยสามารถตัดค่าใช้จ่ายได้ 100% เลยในปีนั้นครับ เหตุผลข้อที่ 4 นะครับ เพื่อนๆไม่ต้องดูแลรักษาเครื่องปริ้นนะครับ เพราะว่าเวลาเพื่อนๆเช่าเครื่องปริ้นเนี่ย ส่วนใหญ่สัญญาเช่าเนี่ยก็จะมีสัญญาในการเข้ามาดูแลทำความสะอาดดูดฝุ่นให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็สบายใจได้อย่างว่าเครื่องปริ้นเวลาเราใช้งานหนักๆเนี่ยมันจะมีฝุ่นมีอะไรพวกนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ไม่ต้องสนใจเรื่องนั้นนะครับ สามารถที่จะให้ vendor เข้ามาดูแลได้เลย ต่างกับถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อเครื่องเป็นของตัวเองนะครับ จะต้องดูแลเองนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อจุกจิกอย่างหนึ่งครับที่ว่าบางครั้งทางผู้ใช้งานเองไม่สะดวกที่จะดูแลเครื่องปริ้นเองนะครับ อันนี้เป็นอีกข้อหนึ่งครับ เหตุผลข้อที่5นะครับในส่วนของราคาหมึกปริ้นครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆซื้อเครื่องของตัวเองครับ ส่วนใหญ่นะครับ เพื่อนๆก็จะกังวลเรื่องหมึกปริ้นนะครับ ต้องซื้อเป็นยี่ห้อนั้นๆนะครับ ก็จะมีราคาหมึกปริ้นที่สูงนะครับ และยิ่งเพื่อนๆใช้งานหนักนะครับ ก็ยิ่งมีค่าใช้จ่ายส่วนของ supply สูงมากนะครับ แต่หากเพื่อนๆใช้บริการเครื่องเช่านะครับ สิ่งหนึ่งนะครับก็คือเพื่อนๆประหยัดค่า cost เรื่องหมึกปริ้นไปได้เยอะเลยนะครับ เพราะว่าเครื่องเช่านะครับ ส่วนใหญ่บริษัทที่ทำสัญญาเช่าเนี่ยก็จะมีการ support หมึกปริ้นที่มีราคาถูกกว่านะครับ ก็จะทำให้เพื่อนๆประหยัดระยะยาวในส่วนของค่าใช้จ่าย supply ไปได้เยอะเลยครับ เหตุผลข้อที่ 6 นะครับ หากเพื่อนๆใช้บริการเช่าเครื่องปริ้นนะครับ โดยที่ไม่ได้ซื้อของตัวเองนะครับ สิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆจะได้นะครับ ส่วนใหญ่สัญญาเช่านะครับ จะทำเป็นปีต่อปีนะครับ เพื่อนๆมีความยืดหยุ่นสูงมากนะครับ ในการปรับแผนในการทำงานเครื่องปริ้นนะครับ สมมุติว่าปีนี้นะครับ เพื่อนๆตั้งเป้าไว้ว่าจะต้องปริ้นงาน ประมาณเดือนละ 3,000 แผ่นนะครับ แต่ปรากฏว่าปีต่อไปนะครับ มีปริมาณงานที่มากขึ้นนะครับ เพื่อนๆอาจจะอัปเกรดเครื่องจากที่ปริ้นเดือนละ 3,000 แผ่นให้เป็นเดือนละ 5,000 แผ่นได้ โดยที่เปลี่ยนสัญญาเช่าใหม่เป็นรุ่นอื่นใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกได้ว่าการเช่าเครื่องปริ้นเป็นปีต่อปีเนี่ยมีความยืดหยุ่นสูงมากในการปรับแผนในการทำงานในแต่ละปีนะครับ เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องปรินเตอร์ที่เป็นรุ่นเดิมกับสถานการณ์ใหม่ที่เพื่อนๆอาจจะต้องเจอในอนาคตได้นะครับ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่สำคัญเลยครับ เหตุผลข้อที่ 7 นะครับ ส่วนใหญ่สัญญาเช่าปรินเตอร์นะครับ ก็จะมาพร้อมบริการ On-Site Service นะครับ หากเพื่อนๆมีปัญหาในการใช้งานนะครับ ก็สามารถเรียกช่างเข้ามา On-Site Service เข้ามาบริการเปลี่ยนเครื่องหรือซ่อมเครื่องหน้างานได้เลยนะครับ ต่างกับว่าเวลาเพื่อนๆซื้อเครื่องมานะครับ ส่วนใหญ่นะครับก็จะไม่มีบริการ On-Site นะครับ ส่วนใหญ่อยู่ในประกันเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องยกเครื่องไปที่ศูนย์บริการในแต่ละยี่ห้อนั้นในการดูแลเครื่องปริ้นนะครับ อย่างแรกเลยคือเพื่อนๆเวลามีปัญหาเนี่ยไม่มีเครื่องสำรองเปลี่ยน เพราะนั้นเพื่อนๆก็ต้องหาเครื่องสำรองมาทดแทนเครื่องหลักก่อน แล้วก็เพื่อนๆก็ต้องยกเครื่องไปซ่อมที่ศูนย์บริการนะครับ อันนั้นเป็นความไม่สะดวก สำคัญเลยนะครับ ที่เพื่อนๆทำให้งานเนี่ยไม่ต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นเหตุผลข้อนี้นะครับในส่วน on-site เนี่ยเพื่อนๆได้แน่นอนครับ เหตุผลข้อสุดท้ายนะครับ เหตุผลข้อที่ 8 นะครับ บริษัทที่ให้บริการเครื่องเช่าส่วนใหญ่นะครับเขาจะเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเครื่องปริ้นอยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆเปรียบเสมือนเพื่อนๆมี consult ส่วนตัวนะครับ สามารถปรึกษาบริษัทเหล่านั้นได้เลยนะครับว่างานพิมพ์เพื่อนๆเป็นแบบนี้เนี่ยเครื่องปริ้นรุ่นไหนแบบไหนที่จะเหมาะกับเพื่อนๆนะครับรองรับโปรแกรมได้ แม้กระทั่งเพื่อนๆมีติดปัญหาในเรื่องของการเซตฟอร์มกระดาษให้ตรง หรือการเซตกระดาษต่อเนื่อง ให้สามารถปริ้นได้ต่อเนื่องหลาย ๆ แผ่นเนี่ยบริษัทที่ทำ contract เกี่ยวกับบริการสัญญาเครื่องเช่าเนี่ยก็จะดูแลตรงนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ต่างกับเพื่อนๆต้อง search อินเทอร์เน็ตหารุ่นเครื่องเอง หรือว่าต้องตัดสินใจเองว่าจะซื้อเครื่องรุ่นไหนเนี่ยอันนี้จะค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาหลักเลยนะครับ ว่าทำให้เพื่อนๆไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าเครื่องแบบไหนที่จะสามารถเหมาะกับเพื่อนๆได้ หรือแม้กระทั่งซื้อมาแล้ว ก็ไม่มี ช่างที่จะมาคอยดูแลในเรื่องของการเซต ตัวกระดาษหรือฟอร์มให้เข้ากับเครื่องปริ้นที่เราซื้อมานะครับ เพราะฉะนั้นหากเพื่อนๆใช้บริการเช่าเครื่องปริ้นเนี่ยเปรียบเสมือนเพื่อนๆได้ consult ส่วนตัวเลยครับ จบลงแล้วนะครับสำหรับ 8 เหตุผลนะครับที่คนส่วนใหญ่นะครับหันมาเลือกเช่าเครื่องปริ้นนะครับแทนการสั่งซื้อเครื่องปริ้นนะครับ ในส่วนผมเองนะครับ ceo tu นะครับก็หวังว่าข้อมูลตรงนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ในส่วนของการตัดสินใจว่าจะซื้อหรือเช่านะครับ ในส่วนผมเองนะครับในนามของ CS Solution Print เนี่ยเราก็มีประสบการณ์ตรงนี้มานานแล้วนะครับ ในส่วนของการทำสัญญาให้บริการเช่าเครื่องปรินเตอร์นะครับ โดยประสบการณ์กว่า 200 กว่าสัญญาของเราเนี่ยเพื่อนๆมั่นใจได้ว่าเราสามารถให้คำแนะนำเพื่อนๆได้ว่า งานของเพื่อนๆเนี่ยเหมาะกับปรินเตอร์แบบไหนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ที่จะสอบถามเพิ่มเติมนะครับ สามารถสอบถามได้ที่ Line แอดที่ผมกำลังขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ ยังไงผมฝากขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมคอนเทนต์ตรงนี้นะครับ จนจบนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ผมฝากติดตามช่อง cs channel by ceo tu แล้วก็แฟนเพจ CS Startup ด้วยนะครับ แล้วโอกาสหน้านะครับ ผมจะนำข้อมูลดีๆ สาระดีๆนี้มาให้เพื่อนๆติดตามในครั้งต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ